เปลี่ยนชื่อรุ่นเตรียมหมุนล้อเข้าไทยกับ Mazda 6e หรือ Mazda EZ6 ซีดานไฟฟ้า EV 100% จาก Mazda ที่หลายๆ คนรอคอย EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตข่าวการมาของรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Mazda ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวมาอีกแล้วว่าทาง Mazda เตรียมนำ Mazda EZ6 หรือว่า Mazda EZ6 นะครับมาเปิดตัวในประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Mazda ได้เปลี่ยนชื่อรุ่นของ Mazda EZ6 เป็นเวอร์ชั่น global ภายใต้ชื่อ Mazda 6e และยังมีการปรับสเปคที่แตกต่างจาก Mazda EZ6 หรือว่า Mazda EZ6 บางส่วน และนอกจากทาง Mazda นะครับจะนำ Mazda 6e ที่มีการปรับสเปคแล้วทำตลาดที่ประเทศอังกฤษและแถบยุโรป ยังมีข่าวว่าทาง Mazda ประเทศไทยนะครับเตรียมนำ Mazda 6e หมุนล้อเข้ามาในงาน Bangkok International Motor Show 2025 นี้อีกด้วย และสำหรับสเปคด้านขุมพลังและสมรรถนะที่ปรับเปลี่ยนของ Mazda 6e จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุดถึง 258 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร เคลมอัตราสิ้นเปลืองพลังงานอยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 68.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงในรุ่น Standard Range สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรได้ใน 7.6 วินาที ความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับระยะทางการวิ่งที่ 530 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ส่วนรุ่น Long Range นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง 244 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 80 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 7.8 วินาที ความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 600 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ นอกจากนี้นะครับยังรองรับการชาร์จไฟกระแสสลับสูงสุดที่ 11 กิโลวัตต์ ส่วนกระแสตรงหรือ DC Fast Charge นะครับรองรับสูงสุดถึง 200 กิโลวัตต์ ซึ่งในรุ่น Standard Range นะครับจะชาร์จจาก 10 ถึง 80% ภายใน 22 นาที ส่วนรุ่น Long Range นะครับชาร์จจาก 10 ถึง 80% ได้ภายในเวลา 45 นาที และชาร์จเพียง 15 นาทีนะครับสำหรับ DC Fast Charge จะสามารถวิ่งได้ไกล 235 กิโลเมตร ซึ่งก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่าสำหรับ Mazda EZ6 หรือว่า Mazda 6e ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับพื้นฐานของ deepal L07 ซึ่งเป็นซีดานไฟฟ้าจากค่าย changan ที่ทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจากข่าวของ changan นะครับที่อัปเดตไปก่อนหน้านี้ ว่าจะมีการเดินสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า deepal ในรุ่น S07 และรุ่น S05 ในประเทศไทย ก่อนหน้านี้จึงไม่แน่ใจว่าจะมีการมาของซีดานไฟฟ้าอย่าง Mazda 6e หรือไม่ แต่สื่อใหญ่อย่าง Autolife Thailand นะครับก็ได้ออกมาเผยแล้วว่า ทาง Mazda ประเทศไทย จะนำ Mazda 6e บุกตลาด ก็คิดว่าน่าจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของ Mazda 6e นอกจากจะเป็นการนำแพลตฟอร์มของ deepal L07 บวกกับการพัฒนาช่วงล่างในรูปแบบของ Mazda ก็ยังมีความน่าสนใจอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Standby จากระยะไกล การตอบโต้ด้วยเสียงจากภายนอกของรถ ซึ่งอย่างในคลิปตัวอย่างนะครับ จะเป็นการสั่งในการเปิดฝาท้ายของรถผ่านคำสั่งเสียง ระบบ Face ID จดจำใบหน้า ซึ่งจะมีการ sync การตั้งค่ากว่า 70 รายการ โดยติดตั้งในตำแหน่งเหนือพวงมาลัย ซึ่งเมื่อทำการสแกนใบหน้าแล้วนะครับ จะมีการปรับตำแหน่งต่างๆ ตามค่าที่เจ้าของใบหน้านั้นนะครับ ได้ setting เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งเบาะนั่ง ตำแหน่งของกระจกมองข้าง ติดตั้งแท่นชาร์จ wireless กำลังไฟ 50 วัตต์ที่คอนโซลกลาง รวมถึง Mazda EZ-6 รุ่นนี้นะครับ ก็ยังให้สปอยเลอร์หลังปรับไฟฟ้ามาด้วย ติดตั้ง AR HUD ความละเอียดสูงขนาด 50 นิ้ว และระบบช่วยเหลืออัจฉริยะ IACC รวมถึงการจำลองสถานการณ์สำหรับการช่วยเปลี่ยนเลน UDLC สำหรับตัวโครงสร้างขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับ อย่างที่หลายๆ คนทราบกันว่าเป็นโครงสร้างเดียวกับทางchangan deepal และนอกจากนี้นะครับยังมีระบบช่วยจอด APA รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 3C นะครับ ซึ่งจะชาร์จ 15 นาทีวิ่งได้ไกลถึง 300 กิโลเมตร และรองรับการใช้คำสั่งจากท่าทาง ซึ่งจะมีกล้องตรวจจับท่าทางเหนือกระจกมองหลัง หลังคากระจก Panoramic Glass Roof ป้องกัน UV ได้ 99.9%พร้อมม่านบังแดดไฟฟ้า ติดตั้งระบบ RADS ซึ่งจะติดตามและช่วยเหลือเวลาที่เราถอยหลัง รองรับระบบ V2L หรือจ่ายไฟออกสู่เครื่องไฟฟ้าภายนอกตัวรถอยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์ และระบบความบันเทิงนะครับ จะมีการติดตั้งลำโพงจากโซนี่ถึง 14 ตำแหน่ง พร้อมจอกลาง LCD ขนาด 14.6 นิ้ว ส่วนจอควบคุมนะครับ จะให้ขนาดมาที่ 10.1 นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน 2 ก้านท้ายตัด ในส่วนของการควบคุมนะครับ ทาง Mazda มีการปรับจูนในหลาย ๆ ด้าน เพื่อลดอาการเวียนศีรษะและลดอาการเมื่อยล้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการออกตัวที่ราบรื่นขึ้น มุมเลี้ยวองศาเดิม แต่เพิ่มแรงบิดในการบังคับเลี้ยวที่ 2.5% และลดอาการเวียนหัวเมื่อเบรก นอกจากนี้นะครับยังมีโหมดต่างๆอีก 11 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดหลับ โหมดสูบบุหรี่ โหมดตั้งแคมป์ โหมดดูหนัง โหมดฟังเพลง โหมดเด็ก โหมด refresh โหมดล้างรถ โหมดรักษาอุณหภูมิที่ห้องโดยสาร และโหมดอุ่นแบตเตอรี่ เมื่อเจอกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น รองรับการอัปเดตแบบ OTA และแอปพลิเคชันต่างๆ ติดตั้งกล้องความละเอียดสูง 5 ตัว เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร 5 ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก 12 ตัว กล้อง 360 องศา ในส่วนของด้านความปลอดภัยนะครับ ทาง Mazda ก็ได้โชว์ผลทดสอบความปลอดภัยและการันตีจากหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการการันตีจาก ANCAP CNCAP ENCAP กับ Mazda รุ่นก่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mazda 3 Mazda CX-5 Mazda CX-30 หรือ Mazda CX-50 ซึ่งระบบความช่วยเหลือการขับขี่แบบ Active Safety นะครับ ทาง Mazda ก็ให้มากับ Mazda EZ6 ถึง 19 ระบบ โครงสร้าง 86% ของตัวรถนะครับทำจากเหล็กมีความแข็งแรงสูงกว่า 340 เมกะปาสคาล ซึ่งในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ก็มีการทดสอบหลายอย่างเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการแช่น้ำเกลือและฉีดน้ำแรงดันสูง เพื่อทดสอบการรั่วซึม การใช้เข็มเจาะเพื่อทดสอบการระเบิด การอยู่ในอุณหภูมิสูงถึง 800 องศาเซลเซียส เพื่อทดสอบการลุกไหม้ และการทดสอบการตกจากที่สูง 5 เมตร นอกจากนี้นะครับ ทาง Mazda ยังได้โชว์ผลทดสอบลักษณะการชนจาก Top Safety จะเป็นการทดสอบการชนจากด้านข้าง พร้อมติดตั้งตัวกระแทกแบตเตอรี่อย่างรุนแรงที่ใต้ท้องรถ นี่นะครับ ลักษณะการชนนะครับ Mazda ถูกอัดก๊อปปี้จนรถลอย จะเห็นได้ว่าการทำงานของถุงลมนิรภัยใน Mazda EZ6 ที่นำมาทดสอบนะครับ มีการทำงานทันที หลังจากที่รถถูกชน ระบบ SOS จาก Mazda เริ่มทำงาน ซึ่งจะมีการส่งสัญญาณฉุกเฉิน และตำแหน่งของรถไปยังศูนย์ Mazda และลักษณะสภาพของรถหลังถูกชนนะครับ แบตเตอรี่ที่ติดอยู่ด้านล่างของรถนะครับ ที่ถูกกระแทกจากด้านล่าง ไม่มีการเกิดประกายไฟหรือว่าเกิดการลุกไหม้แต่อย่างใด จะสังเกตเห็นได้ว่าเสา A เสา B และเสา C ยังปกติ มือจับประตูเด้งอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้ที่ช่วยเหลือด้านนอกนะครับ สามารถเปิดประตูได้ง่าย และในส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนของห้องโดยสาร ซึ่งมีการจับภาพในขณะที่เกิดการชนขึ้น ก็จะเห็นลักษณะของชิ้นส่วนต่างๆ ภายในห้องโดยสารนะครับว่า มีการขยับหรือมีการเปลี่ยนตำแหน่งยังไงบ้าง หรือส่วนไหนเสียหายไปบ้างนะครับ และลักษณะการทำงานของถุงลมนิรภัยรวมถึงตำแหน่งของถุงลมนิรภัย เมื่อเกิดการกระแทกด้านข้าง นอกจากนี้นะครับยังมีการโชว์ภาพของโครงสร้างตัวถังรถนะครับ ตัวแชสซีรวมถึงตัวแบตเตอรี่ ที่ได้ทดสอบการกระแทกจากด้านล่างนะครับ ก็ยังเห็นว่ามีความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าไม่มีอุบัติเหตุถึงขนาดเกิดเพลิงไหม้ ทาง Mazda ยังได้โชว์ว่าชิ้นส่วนต่างๆนะครับ มีการใช้ชิ้นส่วนจากพันธมิตรที่ไหนบ้าง ซึ่งพันธมิตรเหล่านั้นผลิตชิ้นส่วนให้กับแบรนด์ไหนบ้างนะครับ ซึ่งเท่าที่เห็นก็มีการใช้ร่วมกับแบรนด์ชั้นนำหลายแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น BMW Volvo Tesla Audi หรือแม้กระทั่งแบรนด์จีนหลาย ๆ แบรนด์นะครับ อย่าง NIO Li Auto Avatr Aito และสำหรับความน่าสนใจอื่น ๆ ของ Mazda EZ6 นะครับสำหรับพื้นฐานของ Mazda EZ6 นะครับ อย่างที่หลาย ๆ คนทราบว่ามีการใช้โครงสร้างหรือแพลตฟอร์มเดียวกับ deepal SL03 หรือ deepal LO7 แต่มีการปรับแต่งรายละเอียด การดีไซน์รูปแบบต่าง ๆ ทั้งภายนอกและภายใน สำหรับรูปแบบการดีไซน์ภายนอกนะครับ ยังคงมีการออกแบบตามเอกลักษณ์ของ Mazda ซึ่งเป็นการผสานการออกแบบจากเอกลักษณ์ของ Kudo Soul of Motion และยังมีการปรับรูปแบบของตัวถังให้ดูสปอร์ต ตามลักษณะของรถยนต์สมัยนิยม โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว 4,921 มิลลิเมตร กว้าง 1,890 มิลลิเมตร สูง 1,485 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,895 มิลลิเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับ deepal LO7 นะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย แม้ฐานล้อจะสั้นกว่า ซึ่งก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าทาง Mazda เมื่อนำ Mazda 6e มาทำตลาดในประเทศไทยแล้ว จะใช้วัสดุต่างๆ เกรดเดียวกับที่ผลิตและจำหน่ายในประเทศจีนหรือไม่นะครับ รวมถึงจะเปิดตัวพร้อมราคาในประเทศไทยที่เท่าไหร่ เพราะว่ามีการอัปเกรดสเปครวมถึงแบตเตอรี่นะครับมากกว่าสเปคที่จำหน่ายในประเทศจีน ค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะว่าสเปคจีนนะครับรุ่นท็อปให้แบตเตอรี่ขนาดความจุเพียง 68.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนเวอร์ชัน global นะครับรุ่นท็อปให้แบตเตอรี่มาถึง 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งราคาในประเทศจีนนะครับ จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 159,800 หยวน ถึงราวๆ 179,800 หยวน ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว 700,000 บาทไปจนถึง 840,000 บาทบวกลบ และถ้าเทียบกับ Mazda 6 20 Anniversary ของ Mazda ที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ราคาตอนนี้ที่ลดไปแล้ว 500,000 บาท เหลือเพียง 1,999,000 บาท ซึ่งถ้าทำราคาถูกกว่า Mazda 6 ส่วนตัวก็คิดว่าคนที่ชอบ Mazda อยู่แล้วนะครับ อาจจะตัดสินใจเลือก Mazda 6e โดยไม่ลังเลก็เป็นได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยี ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND จะไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND